วันนี้มาแนะนำผลไม้ที่น่าทานอีกหนึ่งอย่างนะครับเพื่อนๆก็คือพุทราพันธุ์น้ำอ้อยนะครับ พุทราพันธุ์น้ำอ้อยเป็นพุทราที่มีรสชาติหวานนะครับกรอบอร่อยมากๆนะครับ ที่สวนเล็กๆสวนแห่งความสุขผมก็มีพุทราแล้วนะครับหนึ่งสายพันธุ์ก็คือพุทราพันธุ์นมสดนะครับ
หวานมาก
รสชาติอร่อยครับแต่ว่าวันนี้มาชิมพุทราพันธุ์น้ำอ้อยรสชาติถูกใจมากนะครับเดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านไปปลูกหนึ่งต้นนะครับ
หวาน
แต่ว่านะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะครับยังไม่เข้าหน้าฝนนะครับก็เลยจะมาเตรียมชำใส่กระถางไว้ก่อนนะครับ
อร่อยมากครับ
วิธีการนะครับนำกระถางเปล่ามาหนึ่งใบนะครับเสร็จแล้วก็เติมเปลือกมะพร้าวรองก้นกระถางนะครับ หลังจากนั้นก็เติมดินลงไปครึ่งกระถางนะครับเพื่อนๆดินที่ผมใช้นะครับเป็นดินที่ผสมขึ้นมาใหม่นะครับเป็นดินที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็มาผสมด้วยปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็นำกิ่งพันธุ์ที่เราซื้อมานะครับมากรีดที่ก้นถุงนะครับ เอาถุงพลาสติกด้านด้านล่างออกก่อนนะครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการดึงถุงพลาสติกออกจากต้นพันธุ์นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ดินในถุงแตกเสียหายได้นะครับอาจจะทำให้ต้นไม้เราเสียหายหรือว่าตายได้นะครับพอกรีดก้นถุงเสร็จแล้วนะครับเอาไปวางในกระถางพร้อมปลูกนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คัตเตอร์กรีดถุงพลาสติกที่เหลือด้านข้างออกให้หมดนะครับ กรีดมาจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆกรีดเสร็จแล้วก็ ฉีกถุงพลาสติกนะครับ เอาออกอย่างนี้เลยนะครับเอาถุงพลาสติกออกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆออกมาง่ายๆแบบนี้ตามภาพเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เติมดินลงไปนะครับเพื่อนๆ เติมเติมดินลงไปให้เท่ากับดินที่อยู่ในถุงชำนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเติมเยอะมากนะครับเพื่อนๆเอาให้พอดีถุงเลยนะครับให้พอดีกับดินชำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หาไม้หรือว่าเสาไม้หรือเสาอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆมาปักด้านข้างนะครับเพื่อยึดต้นไม้ของเรานะครับหรือว่าต้นพุทราของเราให้อยู่กับที่นะครับไม่ให้ลมพัดล้มไม่ให้ลมพัดเสียหายนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่ครับผมจะมัดประมาณสองจุดนะครับอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆ ให้มาเอาเทปที่พันกิ่งออกนะครับนี่คือเทปที่เขาพันกิ่งมานะครับต้นต้นพุทราต้นนี้ใช้วิธีขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบยอดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเทปพันกิ่งอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องเอาออกนะครับเพราะว่าไม่งั้นต้นเราจะไม่โตนะครับนี่ครับออกแล้วก็จะเห็นรอยแผลที่ เสียบยอดนะครับเป็นรอยแผลที่สมานกันดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆรดน้ำนะครับครั้งแรกนะครับรดให้ชุ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างนี้เลยครับรดให้เยอะๆอย่างนี้เลยนะครับพอหลังจากนั้นก็รดทุกวันเช้าเย็นนะครับ พอถึงฤดูกาลหรือว่าหน้าฝนหรือมีสถานที่พร้อมปลูกก็นำไปปลูกได้ต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ